สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวฮัทจะมาแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่ดึงข้อหรือว่า pull up ตัวเองไม่ขึ้นนะครับผมเดี๋ยววันนี้ฮัทจะมาบอกเทคนิคง่ายๆนะครับผมรับรองว่าดึงข้อขึ้นแน่นอนครับ คลิปนี้นะครับจะไม่ใช่คลิปที่เอายางยืดมาไว้ที่ขาแล้วทำให้เราดึงข้อได้ง่ายขึ้นแบบนี้มันไม่ถาวรบอกเลยครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันหนึ่งที่คุณไม่มีเชือกนะครับผมรับรองว่าคุณดึงไม่ขึ้นแน่นอนและคลิปนี้นะครับจะทำให้คุณสามารถที่จะดึงข้อได้ถาวรและจำนวนครั้งได้เยอะขึ้นแน่นอนครับผมก่อนที่เราจะไปแก้ปัญหานี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับที่ไม่สามารถดึงข้อได้นะครับเกิดจากกล้ามเนื้อ Lat หรือว่ากล้ามเนื้อปีกของคุณเนี่ยแข็งแรงไม่พอนะครับผมลองคิดตามนะครับว่าไอ้ท่า pull up นะครับผมหรือที่เรียกว่าดึงข้อเนี่ยฟังก์ชันเนี้ยมันเหมือนกับท่า lat pull down ทุกอย่างเลยนะครับท่า lat pull down คือดึงจากข้างบนลงมาข้างล่างคือดึงบาร์เนี่ยเข้ามาหาหน้าอกก็จะโดนกล้ามเนื้อ lat เหมือนกันนะครับผมส่วนท่า pull up นะครับผมก็โดนกล้ามเนื้อ lat เช่นกันแต่ว่าใช้น้ำหนักตัวเราเนี่ยเป็นตัวดึงขึ้นไปนะครับผมแต่เนี้ยเราจะใช้เป็น body weight นะครับผมซึ่ง body weight ก็บอกอยู่แล้วครับว่าใช้น้ำหนักตัวเราในการดึงมันขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยมีความแข็งแรงของ lat ไม่พอหมายความว่าอะไรหมายความว่าน้ำหนักตัวเราเนี่ยมันอาจจะเยอะหรือว่าความแข็งแรงของ lat เนี่ยมันอาจจะน้อยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับลองเปรียบเทียบง่ายๆนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณน้ำหนักตัวอยู่ที่ 80 กิโลกรัมนะครับผมคุณก็ควรที่จะเล่นท่า lat pull down เนี่ยให้ได้ 80 กิโลกรัมเท่ากันครับมองภาพออกไหมว่ามันก็ชนะแรงต้านของน้ำหนักตัวเรานี่นะถ้าเรามี lat ที่ความแข็งแรงเนี่ยมันได้ 80 กิโลกรัมเราก็สามารถที่จะดึง pull up ในตัวเราขึ้นไปในน้ำหนักที่ 80 กิโลกรัมเนี่ยได้เช่นกันพอฟังอย่างนี้แล้ว get ไหมครับว่าเราจะต้องทำไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเล่นท่า lat pull down เนี่ยให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าฮัทจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะอันนี้น้ำหนักอ่ะเนี่ย20 กับ 10 อย่างเงี้ยคุณอาจจะใช้น้ำหนักเนี้ยอยู่ตลอดนะครับผมอันเนี้ยข้างละเท่าไหร่ข้างละ 30 ถูกไหมอันเนี้ยก็คือ 60 กิโลนะครับผมอาจจะเล่นได้เนี่ยในจำนวนครั้งที่เยอะมากๆเลยอันนี้อาจจะเบาไปเลยอันนี้เบามาก เนี่ยเบามากอันนี้ไม่ได้โมนะผมสับ2นิ้วดึงเลย อันเนี้ยเบามากเห็นไหม อันนี้ผมสามารถเล่นแบบ 12-15 ครั้งแบบสบายๆเลยสำหรับบางคนก็บอกว่าอาจจะหนักเพราะว่าคุณอาจจะไม่เคยเล่น strength มาเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดึงข้อให้ขึ้นเนี่ยคุณก็เพิ่มน้ำหนักเข้าไปเลยนะครับผมนะน้ำหนักตัวของผมเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้คือ75กิโลกรัมนะอันนี้ผมเพิ่มไป80เลยนะ80หมายความว่าก็อันนี้40อันนี้40ก็เป็น80แล้ว อ่ะอันนี้คือ80กิโลกรัมนะครับผม เราก็เล่นจำนวนครั้งให้น้อยลงนะครับผมเชิดอกล็อกสะบักกดไหลลงนะครับแทงศอก แต่ข้อควรระวังนะครับคือฟังก์ชันทุกอย่างควรที่จะเหมือนเดิมหมายความว่าคุณไม่ควรจะใช้ตัวโยกลงมาเพื่อชนะแรงต้านนะครับผมคุณต้องทำให้ตัวของคุณเนี่ยตรงอยู่ตลอดเวลานะฮะถ้าอย่างเมื่อกี้ที่ผมเล่นน่ะอันเนี้ยผมเคยทำ strength มาแล้วมันก็จะรู้สึกเบานะครับผมสามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเนี่ยแล้วลดจำนวนครั้งเนี่ยให้เหลือสัก6ครั้งแบบนี้ก็ได้นะครับผม และวิธีที่2นะครับผมคือคุณจะต้องเล่น pull up หรือว่าดึงข้อในจำนวนครั้งน้อยๆไปก่อนนะครับผมคุณไม่ต้องคิดว่าวันนี้เราเล่น 8-12 ทีไม่ได้ฉันก็ไม่เล่นเลยนะครับผมเมื่อสมัยก่อนเนี่ยผมก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมคือผมเองเนี่ยเคยมีความคิดว่าเราต้องเล่น 8-12 ทีเท่านั้นนะครับเราถึงจะเรียกว่าเล่น pull up หรือว่าดึงข้อได้แต่จริงๆแล้วผิดนะครับผมว่าปรับ mindset ตัวเองนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ดึงหรือเราไม่เริ่มเนี่ยในจำนวนครั้งน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีทางที่จะดึงขึ้นไปได้เองในสมัยก่อนนะครับผมเนี่ยเล่นได้ 2-3 ทีแรกๆนะครับผมก็ดึงไปเรื่อยๆและใน week ต่อๆไปนะครับเฮ้ยมันก็เพิ่มขึ้นได้เยอะเองนี่นาเพราะว่ากล้ามเนื้อ Lat หรือว่ากล้ามเนื้อปีกของเราเนี่ยมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปปิดกั้นมันว่าเราจะต้องแบบเล่น 8-12 ทีเท่านั้นเราถึงจะเรียกว่าเล่น pull up หรือว่าดึงข้อขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเล่น 2-3 ทีแบบนี้ก็ยังเรียกว่าคุณเล่น pull up หรือว่าดึงข้อได้อยู่ดีนะครับผมสำหรับบางคนนะครับผมที่เห็นเครื่องแบบนี้นะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็จะกลัวแล้วว่าฉันไม่เล่นเด็ดขาดฉันจะปิดกั้นในการดึงข้อหรือว่า pull up นะครับผมการ pull up คือการคว่ำมือแบบนี้นะครับแล้วดึงขึ้นไปอย่างนี้เขาเรียกว่า pull up จะไม่ใช่อย่างนี้นะแบบหงายมืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่า chin up แบบเนี้ยกล้ามเนื้อ biceps มันจะทำงานมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองเปรียบเทียบดูก็ได้ว่าการที่คว่ำมือกับหงายมือแบบไหนเล่นได้ง่ายกว่าก็ต้องตอบอยู่แล้วครับว่าเป็นการหงายมือเพราะว่า biceps มันช่วยเยอะกว่านะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดึงข้อได้แบบเท่ๆแล้วก็ได้กล้ามเนื้อปีกนะครับผมคุณควรจะเล่นแบบนี้ครับ อันดับแรกนะจับความกว้างนะครับให้กว้างกว่าหัวไหล่เหมือนคุณเล่นท่า lat pull down เลยนะครับผมจากนั้นนะเชิดอกแล้วล็อกสะบักไว้นะครับผมทีนี้นะครับแรกๆนะใช้แรงสุดตัวเลยในการดึงขึ้นไปฮึบ แล้วกางศอกออกแล้วต้านลงช้าๆนะฮะอย่างนี้ ฮึบ ดึงให้สุดนะครับผมโดยออกแรงให้เร็วต้านช้าๆฮึบดึงให้สุดสมมุติคุณได้3ทีแล้วครั้งที่4คุณไม่ขึ้นแล้วคุณก็ขึ้นครึ่งเดียว แบบนี้ ขึ้นให้หมดแรงอันนี้เป็นการเล่นเบื้องต้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมี mindset ว่าคุณเนี่ยจะไม่เล่นเด็ดขาดเลยยังไงคุณก็ดึงไม่ขึ้นนะครับผมแบบนี้คุณจะไม่มีทางดึงขึ้นเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้เล่นในจำนวนครั้งที่น้อยๆไปก่อนอย่างที่ผมเล่นเมื่อกี้นะครับผมก็คือไม่ว่าจะเป็น 2-3 ทียังไงคุณก็ต้องดึงแล้วเดี๋ยวในสัปดาห์ต่อๆไปเนี้ยมันก็สามารถที่จะดึงได้จำนวนครั้งที่เยอะขึ้นนะครับผม และข้อที่3นะครับที่จะทำให้คุณสามารถดึง pull up หรือว่าดึงข้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นคือการที่ทำให้กล้ามเนื้อ biceps ของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมโดยการที่คุณนะครับเล่นกล้ามเนื้อ biceps นั่นเองครับผมคำว่าเล่นกล้ามเนื้อ biceps เนี่ย บางคนก็อาจจะเฮ้ยฉันก็เล่นอยู่แล้วนี่ทำไมฉันยังดึงไม่ขึ้น ทีนี้นะครับเราก็ต้องกลับมามองว่าความแข็งแรงนะครับหรือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษคือ strength นั่นเองครับผมความแข็งแรงไม่ใช่เรื่องของขนาดนะครับผมการที่เราเล่นอยู่เป็นประจำเนี่ยเราอาจจะเล่นเป็นแบบ hypertrophy หรือว่าเพิ่มเป็นขนาดของกล้ามเนื้อนะครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดเราอยากได้ความแข็งแรง เราควรที่จะไปเล่นแบบ strength นะครับผมแบบ strength ก็คือการที่เล่นจำนวนครั้งให้น้อยลง แต่เล่นน้ำหนักให้เยอะขึ้นนะครับผมเราอาจจะยกจาก 12 ครั้งนะครับมาให้เหลือ 8 ครั้ง แบบนี้นะครับจะทำให้กล้ามเนื้อ biceps ของคุณเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น คุณลองมองภาพตามนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีกล้ามเนื้อ biceps ที่แข็งแรงขึ้นนะครับเวลาที่ดึง pull down หรือว่าดึง pull up ขึ้นไปเนี่ย biceps เนี่ยมันถูกใช้งานตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมพวกนี้ก็จะดึงได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นนะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมและข้อที่4นะครับคุณจะต้องทำให้กล้ามเนื้อ Lat ของคุณนะครับแข็งแรงมากขึ้นในมุมต่างๆนะครับผมกล้ามเนื้อ Lat นะครับจะมีอยู่ 2 มุมด้วยกันนะครับคือมุม pull คือดึงข้างบนลงมาข้างล่างนะครับผมอย่างเช่นท่า pull down นะครับผมแล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับคือ row นะครับผมคำว่า row นะครับคือ ROW นะครับผมยกตัวอย่างเช่นท่า bent over row seated row machine row นะครับผมแบบนี้จะโดนในกล้ามเนื้อ Lat ในมุมอื่นๆนะครับผมที่ไม่ใช่มุม pull เพียงอย่างเดียวนะครับผมการที่ทำให้กล้ามเนื้อ Lat มันแข็งแรงขึ้นเนี่ยจะทำให้คุณสามารถที่จะดึง pull up หรือว่าดึงข้อเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับผมและตอนนี้นะครับเราก็เปิดแบรนด์เสื้อผ้าขึ้นมาใหม่นะครับผมชื่อแบรนด์ FitDesignApparel นั่นเองครับผมเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่ฮัทออกแบบเองกับมือนะครับผมก็จะมีรายละเอียดหลาย ๆ แบบนะครับแบรนด์นี้ก็จะเหมาะสมสำหรับคนที่แบบออกกำลังกายรักสุขภาพรักหุ่นตัวเองนะครับก็จะมีเสื้อผ้าหลาย ๆ แบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นแบบเสื้อแขนเว้าแบบนี้สำหรับการเล่นกีฬา มีเสื้อกล้าม มีเสื้อแขนกุด มีเสื้อยืดนะครับผมที่เป็นดีไซน์โดยเฉพาะนะครับผมแล้วก็ยังมีกางเกงอีกตั้งมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบ sportswear หรือว่าจะเป็นแบบใส่ได้แบบทุก ๆ วันเป็น casual ก็มีนะครับผมบอกได้เลยว่าดีไซน์ไม่เหมือนใคร และรับรองว่าผ้าเนี่ยดีมากๆนะครับผมอย่างตัวนี้นะครับผมไม่เคยรีดเลยนะ ได้มาผมก็เนี่ยอย่างเงี้ยตากไปสักพักหนึ่งมันก็จะทิ้งตัวลงแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นเสื้อผ้าที่ผมได้ออกแบบมาเองนะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากได้เสื้อผ้า FitDesignApparel ไปใส่นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็มีโปรโมชั่น Pre-sale นะครับผมสำหรับคุณโดยเฉพาะนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณแค่แคปหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับคุณจะได้ส่วนลดทันทีเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบกันแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ยังดึงข้อไม่ขึ้นนะครับ ลองเอา 4 ข้อนี้ของฮัทลองไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าลองเอาไปปรับใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ผมรับรองว่ายังไงก็ดึงขึ้นแน่นอน เพราะว่าคนที่เข้ามา train กับผมนะ ผมก็ใช้วิธีนี้แก้ไขเขาเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม รับรองว่าดึงขึ้นแน่นอนครับสำหรับวันนี้ฮัทขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ